สวัสดีค่ะ ย้ำคำจ้า พี่น้อง มาและจ้า มาหาแนวกินแซ่บๆสู่พี่น้องกินกินจิ้มจุ่มจ้า อากาศหนาวหนาวๆอากาศหนาว กินจิ้มจุ่มจ้า มาได้อจ้าพี่น้อง มาเดี๋ยวนี้ก็ยังทันได้อจ้ามากินจิ้มจุ่มกันจ้า มาจ้า แซ่บๆน้ำกัน น้องไฟเตอร์กันมาน้องชื่ออะไรครับ
เด็กชายปีชาเหลือขันครับ
โอ้เด็กชายปีชาเหลือขันครับ เอาใหม่อีกทีเอาใหม่อีกที
ปีชาเหลือขันครับ
อืมปีชาเหลือขันครับ <laughs> ลูกใครชื่อแม่ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร
แม่แม่เป้า
พ่อล่ะ พ่อชื่อ
พ่อหนึ่ง
พ่อหนึ่ง ลูกช่างหนึ่ง ลูกเจ๊เป้า เด็กชายปีชาเหลือขัน อยู่อนุบาลไหน
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่ง
พรุ่งนี้ไปกรุงเทพไหม
เตอร์จะ ไปไหมไปกรุงเทพกับป้าไหม ไป ไปเป็นเด็กเทพเหรอ
ถามพ่อหรือยัง
อ่ะ ไปถามพ่อ ถามพ่อด้วยพ่อ
พ่อ
พ่อครับ
พ่อครับ หนูหนูอยากไปอยากไปอย่างไรไหมนะ
พ่อ พ่อไม่ตอบ <laughs> พ่อเองไม่ตอบ หนูอยากไปกับป้าหนิงได้ไหม จะไปเป็นเด็กนนท์เด็กนนทบุรีบางใหญ่ซิตี้ ไปกับลุงเปียกไปกับป้าหนิง พ่อไม่อนุญาตยังเล็กอยู่ โตขึ้นค่อยไปนะ มาเด้อพี่น้องแล้วจ้ะ อืมจิ้มจุ่มอากาศหนาวๆกินจิ้มจุ่ม ก็มาใส่เสื้อแล้วพี่อะ ยังมาหนาวปันไหนบ่ อืม
ใช่
สาเหตุก็จะกินจิ้มจุ่มในดังไฟเพราะว่ามันได้ฝิงไฟพร้อมแล้วก็กินพร้อม
แล้วลุงว่าไปไหนก็ไม่เห็นเลยธรรมดาเรามายามแมลง
อืม
ธรรมดาเราเนาะ
ก็แล้วแต่อารมณ์เราบางเทื่อก็มาบางเทื่อก็บ่มาแต่ส่วนมากแล้วก็สิมาล่ะ
อืม
อืมอารมณ์มาเราก็ไปท้องบ้าน
งานยังรู้เรามาเอา เครื่องมือเอาอย่างรู้ไป
อืม หนาวไหมไฟเตอร์หนาวไหมครับ
ไหมครับ
โอ้ไม่หนาวเด็กน้อยบ่หุ่นจากหนาวหรอกพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ละหนาวลุงเปียกใส่เสื้อสองตัว หนาว
มึงเอานี่ดิมึงเอาสีนี้ดิ
อืม ลุงหนึ่งแล้วหนาวแล้วไปอาบน้ำมันละ
อ้าว
เอา
น้ำห้อนนะบ่อาบ
<laughs>
หนาวจะบ่
กูหลังว่าละ
เออ
ยังมันบ่อาบเจ้
บ่หนาวดอกถ้าหนาวหาโพดบ่
หนาว หนาว เอ้
เฮ้ย
หาแทนที่สั่น
น้องมือน้องเมื่อยกูด่ามึงดึก
ย
หน่อย
มึงจะจื้อ
หาจานตักตานอยู่
มึงจังเบิ้ง โยอาบน้ำก็กูอาบน้ำกูจัดหนักในมันนี้
โอ้ย
เอ้ย อันนั้นเรื่องของมึงมึงจัดให้เอ้ยกูได้เด้อหากแต่ว่าวันนี้
เออเอา เอา เอาอ่ะ
หันนี่มาฟังทางนี้ เอาหันนี่มาฟังทางนี้ มาฟังเรื่องของแม่ใหญ่สี
เอออาเต้น
สาวผู้ดีชื่อว่าเชอรี เป็นลูกสาวของแม่ใหญ่สีพออีหลีชื่อว่าลุงมี ไปเฮ็ดงานอยู่ชลบุรี สาวเชอรีเธอไปขาย
มาจ้าพี่น้อง หลังจากกินจิ้มจุ่มอากาศมันหนาวกลับมาฮอดบ้านแล้วจ้า อาบน้ำแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว อาบน้ำใส่ชุดนอนแล้ว เข้าในมุ้งแล้ว นอนหลับฝันดีเด้อค่ะพี่น้อง อากาศหนาวรักษาสุขภาพเด้อจ้า ดูแลเจ้าของเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่จ้า